ฮัลโหลเยสวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ ONZ Gamer Tech Review นะครับ วันนี้พวกเราก็หลังจากที่ผมให้ไอที่ mod X-ray ตัวนี้มาให้แล้วนะฮะเนี่ย X-ray mod X-ray 1.5.2 ฮะ ก็ให้กดเข้าไปเลยครับ มันก็รันฮะ
โทรไปบอกพ่อมึง
บอกว่า
อ้าว
ครับครับแป๊บหนึ่งครับ ครับ แล้วถ้าเราเข้ามามันอยู่ตรงหน้าจอเรา หรือว่าอยู่ในไฟล์นะครับ มันก็มาหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นภาคอะไรก็ Open the อันนี้ฮะเฮียกวาดไม่ออก X-ray 1.5.2 มันมีหลายภาคครับ ให้กดไปตรงเขียวๆนะครับโป๊ะ แล้วก็ no ครับ ห้ามกด yes นะ no ฮะ แล้วก็กด no แล้วก็ลองมาดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็โทษครับ มีรูปอะไรเด้งขึ้นมาโทษด้วยฮะ งั้นก็ นี่ฮะบนเขียนว่า X-ray mod อินเทอร์เน็ตเรียบร้อย แล้วก็เข้าไปใน Minecraft เลยฮะ อะไรวะเนี่ย อะไรขึ้นมานักหนาวะ ครับ แล้วก็การนี้ออกไปเลยฮะ แล้วก็เข้ามาในนี่นะฮะ เข้ามาเลยฮะ
หา
แล้วเข้ามาปุ๊บ แล้วเราก็ลอง ถ้าเข้ามาแล้วมันจะเขียนอย่างนี้นะ เนี่ย new นี่มันจะที่คุณก็คงเห็นนะมันเขียนว่า นี่ฮะ เนี่ย ไหนวะ นี่ฮะ e x ที่อะไรเนี่ย x x t ไอริมซ้ายล่างสุดนะฮะ x ขีด r a y นะฮะ new the personal อะไร แล้วก็เว็บครับ เว็บโหลดฮะ แล้วคุณมันก็เขียนว่า X-ray คุณก็ไม่รู้ เฮ้ย มันจะไปกดตรงไหนอะไรยังไง มาตรงปุ่มบังคับมันก็ไม่มีฮะทำไงดีฮะ แล้วก็แค่กด X นะฮะ ปึ๊ก เรียบร้อยฮะ กด X มันก็จะมันเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ งั้นก็ X แล้ว ใช่ฮะ มันก็จะซูมได้ฮะ อันนี้ยังไม่มี อันที่ยังไม่มีแร่ต้องเอานี้ฮะ นี่มะ ก็คล้ายๆกันนะฮะ ครับ นี่ฮะ กด พอเรากด X แล้วก็จะมองเห็นนะฮะ กด R ก็จะมองเห็นมาแต่ monster อย่างเดียวนะฮะ ครับ แต่ผมว่าแนะนำให้กด X ดีกว่าฮะ เพราะว่ามันก็จะได้เห็นได้หมดเลยนะฮะ กด X ฮะ แล้วจะรู้หมดมองทะลุได้เกือบทุกอย่างคล้ายๆโปรมองทะลุเลยนะฮะ ครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ใต้ description ได้นะครับ หรือว่าถ้าต้องการให้สอนโหลดอะไรอีกก็ได้มาได้หมดนะฮะ งั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ